สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Ebiz Insight ค่ะ เราเป็นรายการ Business Talk แนวใหม่เพื่อตอบโจทย์ผู้ประกอบการและนักลงทุนค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนะคะสิริพรแจ่มบุรีค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กับเรื่องราวของงานสัมมนาพูดคุยถึงเรื่องของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปี 2554 นะคะ งานนี้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ จัดขึ้นในหัวข้อของแฉน้ำท่วมปี 54 ถึงผ่านงบ 3.5 แสนล้าน ผิดพลาดหรือตั้งใจค่ะ วันนี้เรานำเสนอการเป็นวันที่ 3 นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะพูดคุยกันไปสนุกสนานทีเดียวค่ะ ถึงเรื่องราวของน้ำท่วมว่าทำไมน้ำไปถึงไปท่วมที่ดอนแต่ไม่ท่วมที่หนองนะคะ งานสัมมนาเมื่อวานเขาก็พูดถึงเรื่องของหัวข้อว่าแฉทำไมที่ดอนน้ำท่วมที่หนองไม่มีน้ำเรื่องนี้ก็พูดถึงโดยดร.สมิทธ ธรรมสโรจน์ค่ะตำแหน่งก็คือประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ และก็อีกหนึ่งท่านค่ะคือคุณธนพลคารมปาดเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้กันไปค่ะนอกจากนั้นค่ะก็มองถึงอนาคตของประเทศไทยด้วยว่าอีก 8-9 ปีข้างหน้าเราอาจจะพบกับน้ำท่วมครั้งใหญ่อีกนะคะเพราะว่าเนื่องจากภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นทำให้น้ำแข็งจากขั้วโลกนั้นละลายลงมาค่ะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามรอดูกันนะคะว่าจะเป็นจริงอย่างที่ทางดร.สมิธแล้วก็คุณธนพลบอกไว้หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อหลักค่ะคือหัวข้อของแฉน้ำท่วมปี 54 ทำไมถึงผ่านงบสูงถึง 350,000 ล้านบาทผิดพลาดหรือว่าตั้งใจค่ะเพราะว่าปีที่แล้วต้องบอกว่าวิธีการบริหารจัดการน้ำนั้นเป็นไปได้ไม่ดีเลยเพราะว่าเราพบเจอกับน้ำท่วมในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนานหลายเดือนทีเดียวค่ะเราเลยต้องมาพูดถึงเรื่องของปีที่แล้วเพื่อวิเคราะห์นะคะว่าหากเกิดเหตุการณ์อุทกภัยกับประเทศไทยอีกจะมีวิธีการรับมือกันอย่างไรค่ะเรื่องนี้จะมีการพูดโดยดร.ปราโมทไม้กลัดค่ะเป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทานนะคะพูดถึงเรื่องราวของการวิเคราะห์จัดการปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมาในปี 2554 ค่ะแล้วก็ยังมีการเตือนภัยด้วยนะคะว่าปีนี้เรื่องของน้ำท่วมนั้นน่าจะไม่เกิดขึ้นค่ะแต่หลายท่านห่วงเรื่องของภัยแล้งค่ะว่า ถ้าภายในเดือนกันยายนเริ่มต้นจากจุดนี้ไปนะคะไม่มีพายุใหญ่ๆเข้ามาสัก2ลูกเราอาจจะพบกับเหตุการณ์ภัยแล้งได้ค่ะต้องไปติดตามเรื่องนี้กันนะคะนอกจากนั้นค่ะมีอีกหนึ่งท่านที่เรานำเสนอในวันนี้ค่ะคือคุณชวลิตจันทรัตน์ค่ะกรรมการผู้จัดการทีมกรุ๊ปนะคะจะมาพูดถึงมาตรการต่างๆที่จะออกมารับมือน้ำท่วมซึ่งจะมีแผนทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวด้วยค่ะ ต้องบอกว่างานสัมมนาในครั้งนี้นะคะเป็นงานสัมมนาครั้งสำคัญค่ะที่ตอบรับกับช่วงปลายปีที่มีหลายท่านถามถึงนะคะว่าปีนี้ประเทศไทยจะประสบกับเรื่องราวของอุทกภัยครั้งใหญ่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลอีกซ้ำรอยเดิมหรือไม่ค่ะ คุณผู้ชมอยากดูเต็มๆนะคะเราก็มีงานสัมมนาตัวนี้ค่ะมาฝากคุณผู้ชมที่เว็บไซต์ด้วยนะคะลองไปติดตามกันได้ค่ะที่ www.ebizchannel.tv ค่ะยังมีอีกหลายท่านนะคะที่เรายังไม่มีโอกาสได้นำเสนออาทิเช่นคุณศศินเฉลิมลาภค่ะเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปี 2554 ด้วยเหมือนกันค่ะ ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวของการสัมมนานะคะวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเรามีการประชาสัมพันธ์มานำเสนอคุณผู้ชมนะคะว่ารายการทางช่อง Ebiz ค่ะจะมีการไปนำเสนอผ่านทาง Manager ออนไลน์นะคะลองไปติดตามข่าวสารของเราได้ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนเป็นต้นไปค่ะแต่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.ebizchannel.tv ได้นะคะว่าเราจะมีรายการใหม่ๆอะไรมานำเสนอบ้างค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะไปติดตามเรื่องราวของงานสัมมนาในวันนี้กันค่ะ